สถานการณ์ที่บ้านนะคะ ตั้งแต่มีการปะทะกันมานะคะ เริ่มตอนที่บ้านเริ่มวันที่ 8 นะคะ คือยิงกันไม่หยุดเลยค่ะสนั่น
ครับ
ต้องขอ ขอบคุณนะคะ ทหารทุกท่าน และขอให้ทหารทุกท่านปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางรัฐบาลด้วยค่ะ ที่สนับสนุนอยากให้รบกันครั้งนี้ให้มันจบที่รุ่นเราเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นห่วงคนที่บ้าน อย่างเช่น ญาติพี่น้องที่เป็นชุดชรบหรือผู้ใหญ่บ้านที่ยังดูแล ความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน ดูแลไม่ให้มีขโมยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงทุกคน ขอให้ทหารไทยทุกคนสู้ แล้วก็ขอให้ทหารไทยทุกคนนะคะ ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ แนวหน้านะคะค่ะ
ก็ชบบ้านเฮ้ยก็ไม่เทินเจเลยแต่กระทาแต่ไทยโรรึงที่จริง อีโนหอยโรรึงมุนก็ส่งไอ้จับจับเนี่ยตูเวียมเมียราเมียนความโสเต
แปลว่าอะไรนะ
ก็ขอให้หยุดได้แล้วมันไม่มีใครมีความสุขเลยในการเกิดสงครามน่ะ
ครับ นอนหลับดีไหมครับเนี่ย
นอนหลับดีค่ะ
สถานการณ์ที่หมู่บ้านนั้นเป็นยังไงตอนนี้
อ๋อตอนนี้อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเลยค่ะดูจากข่าว
อืม
ยิงกันตลอดแต่เมื่อคืนเงียบแปลกค่ะเห็นพ่อโทรมาบอก
อืม อืม
เงียบผิดปกติ
อืมครับ เอาอยากจะฝากถึงรัฐบาลและจะฝากถึงทหารยังไงบ้างไหมครับตอนนี้
ขอให้จัดการแบบเด็ดขาดจะได้จบที่รุ่นเราเลยค่ะ
ครับ
จะได้ไม่ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอีกค่ะ
ครับ
ខមែเด้อก็ไม่หมดสู้น้องซีมเลยเพราะว่าซีมก็มันบ้านจ้อง บังขแมแต่ขแมนะชอบมาโรเรื่องแต่ซีมอ้อยขแมเด้งแต่สู้กีมันบ้านให้เจ้ามาอ้อยกีบังโถอ้ยจ้องตะกจี ต้นมะม่วงติดบ่
อ๋อแล้วมันแปลว่าอะไรอะพี่
ฮะ
แปลว่าอะไร
สนองอาโกนเจ้าโกนประปวนคลุนเองคลาเวียยากลำบากยากรอนะ
อืม
ก็ อะไรวะ รู้ว่าสู้ไทยไม่ได้แล้วไม่ต้องมาสู้หรอกเพราะว่า
อืม
สงสารลูกเมียของตัวเองนั่นน่ะอยากมาเป็นเดี๋ยวก็ อะไรวะเดี๋ยวก็เป็นผีเฝ้าต้นมะม่วงอีกหรอก
อืมครับ
จ้ะ กับบะจองสู้น้องซีมเต้เด้งแต่สู้กีมบานนะ
อืม
ก็รู้ว่าสู้เขาไม่ได้แล้วไม่ต้องมาสู้กับเขาหรอก
อืม
เพราะว่าเสียมเขาก็อยาก ซีมกีก็จองโนแบบสงบสุขกีมันจองเธอเต้แต่ขแมนะง่าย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 น้องกี้จองแต่อ้อยกี่บัน
อ๋อ ครับ
ไทยเขาก็ไม่อยากจะสู้หรอกแต่เขมรนะยั่วยุเขาตลอด
อืม ครับ
อยากจะให้เขายิง จากเขาก็เลยจัดให้อะค่ะ
อืม ครับ
ขอบคุณชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะคะที่นำอาหารมาให้พวกเราได้รับประทานนะคะขอขอบคุณมากค่ะต้อนรับอย่างอบอุ่นมากเลยค่ะ